สวัสดีผู้ชมทางบ้านทุกท่านครับ พบกับ BKK Motorcycle Channel นะครับ วันนี้บอลพาทุกท่านมาชม BMW สีใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งคันที่อยู่ข้างหลังนี้ครับ เป็นรถที่ทุกท่านรู้จักอยู่แล้วนะครับ เป็น R หนึ่งสองห้าศูนย์ GS แล้วก็ R หนึ่งสองห้าศูนย์ GS Adventure ซึ่งทุกท่านทราบดีอยู่แล้วจุดเด่นของรถมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้นะครับ คือเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ ที่มีจุดเด่นเรื่องของ Shift Cam นะครับ ที่ทำให้อัตราเร่งนะครับ ดีทั้งรอบต้นนะครับ แล้วก็รอบปลาย มีแรงม้าที่มากขึ้นนะครับ อันนี้คือจุดเด่น ครับสำหรับโมเดล สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะครับ มีอัปเดตออปชันใหม่ล่าสุดนะครับ สิ่งที่จะมาอัปเดตให้ทุกท่านทราบนะครับ อยู่ตรงหน้าทุกท่านแล้วนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับ ไฟหน้าแบบใหม่นะครับ เป็น Adaptive Headlight นะครับ ซึ่งหลายๆ คนก็เรียกว่าไฟหน้ารูปตัว X นะครับ ไฟหน้ารุ่นใหม่เนี่ยครับจะมีการปรับองศาการเอียงนะครับ การหมุนของไฟหน้าเนี่ยตามการเอียงของรถมอเตอร์ไซค์ถัดไปนะครับออปชันใหม่นะครับ ดีไซน์ของไฟเลี้ยวเป็นแบบใหม่นะครับจะไฟเลี้ยวด้านข้างเนี่ยครับทั้งสี่ดวงจะเป็นไฟหรี่ในตัว เมื่อเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับ ตัวไฟเลี้ยวก็จะทำงานตามปกติ โดย drop ไฟหรี่ลงไป แต่เมื่อเราปิดไฟเลี้ยวนะครับ ตัวไฟหรี่ก็จะทำงานอัตโนมัติ ในส่วนของไฟท้ายก็เช่นเดียวกันนะครับ ดีไซน์แบบใหม่ก็คือจะเป็นไฟเบรกในตัว ซึ่งฝังตัวอยู่ในไฟเลี้ยวนะครับ เมื่อเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับ ก็จะทำงานอยู่ในตัวเดียวกัน เมื่อเราเหยียบเบรกนะครับ ตัวไฟท้ายดวงใหญ่เมื่อก่อนเป็นไฟเบรกนะครับ ปัจจุบันทำหน้าที่เป็นไฟดวงที่สาม เมื่อเรากดเบรกนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ในส่วนของออปชันถัดไปนะครับ ก็เป็นเรื่องของ Eco Mode นะครับ โหมดของ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ GS ก่อนหน้านี้ก็จะมี Rain Road Dynamic นะครับ แล้วก็ Enduro แล้วก็จะมีโหมดพิเศษก็คือ Enduro Pro หรือว่า Dynamic Pro นะครับสำหรับคันนี้นะครับก็จะมีเพิ่มโหมด Economy Mode ขึ้นมานะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์คำว่า อี ซี โอ ขึ้นมาแล้วก็มีแถบสีเขียวนะครับ ซึ่งโหมด Dynamic Pro หรือ Enduro Pro ก็ยังคงมีอยู่ ท่านผู้ใช้รถนะครับ สามารถที่จะไปเลือกฟังก์ชันในเมนูหน้าจอของ ที เอฟ ที ได้เช่นเดิมสำหรับ Economy Mode หรือ Eco Mode นะครับ ที่หลายท่านสงสัยว่ามีไว้ทำไมนะครับ ตรง Economy Mode เนี่ยครับ มันจะมีแถบสีเขียวขึ้นมาเพื่อบ่งบอกสถานะการเปิดคันเร่งของผู้ขับขี่นะครับ ถ้าเกิดเราเปิดคันเร่งอยู่ในแถบสีเขียว มันจะทำให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น นั่นคือวัตถุประสงค์ของ Eco Mode ครับสำหรับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ GS Adventure นะครับ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ GS นะครับ ในปีนี้มาด้วยกันกับ สอง สีใหม่นะครับ ทั้ง Adventure และ GS นะครับ มาด้วยกับสี Rally นะครับ แล้วก็สี Style Triple Black สอง สีนะครับผมสำหรับใครที่ติดตามข่าวสารอัปเดต ฟังก์ชันใหม่ ออปชันใหม่ สีใหม่ล่าสุดนะครับ ติดตาม BKK Motorcycle Channel ได้เลยนะครับ เราจะมาอัปเดตให้ผู้ผู้ชมทางบ้านทุกท่านทราบนะครับ แล้วก็ทันกับเหตุการณ์ของประเทศไทยนะครับ ฝากติดตาม BKK Motorcycle Channel ด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตาม สวัสดีครับ